เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ยรู้ไหมเนี่ย รีบเลยเหรอรีบเลยเหรอเกี่ยวกันแป๊บเดียวต้องรีบออกมาเลยเหรอ
เห็นนะ เราเห็นหมดทุกฝีก้าว
กลัวพี่ชายจะสู้ไม่ได้
พิพาทขออีกรอบ
เล่นอะไรกันรู้ไหมผัวก็หึงอ่ะ
เปลี่ยนกับ
นิรันดร์อย่าช้า ขอท้าประชัน เราประยุทธ์จันทร์โอชา
โอ้ย ประยุทธ์ไหนแล้วมึงบ้าปะเนี่ย
ดีนะเล่นโลตัสนะเนี่ย
บอกซีดีตัดต่อด้วยกูไม่อยากติดคุก
มึงติดคนเดียว
เปลี่ยนกับโตโต้รูปหล่อ มาพบ กับพ่อ รถเบนซ์ แฟนคลับลูกด้วย
แฟนคลับลูกมึงด้วย
เป็นอิสระ ต่างข้าเข็น วันนี้ เสือเพ่น ออกจากถ้
ไล่แม่งออกจากบ้านเลย
ำมาพบ นิรันดร์อัญชรี
ยังไงเลย
เดี๋ยวตายกันที่ โลตัส เดี๋ยวรอ เอาเดี๋ยวน้องเอาตังค์แป๊บหนึ่ง
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณมากครับ น้องบอล
บอลด้วยบอลด้วย
พี่สาวนะครับพี่เมย์
ครับ มึงโง่กับกูนี่หว่า
นี่
มึงบอกว่าวันนี้เล่นรุ่นลูกไงมึงให้กูมาเล่นเมื่อวานเล่นรุ่นพ่อ
ก็รุ่นลูกไงรุ่นเนี้ย
รุ่นลูกบ้าอะไรกูเดินเข้ามาแก่กว่าพ่อกูอีก
หายไปพูดอย่างนั้นได้ไงเราเยอะเลย
คณะอื่นนั่นกูล้อเล่น
เดี๋ยวจะตาย กันที่โลตัส พระเอกเมืองโอ่งมาอุกอาจ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะเลือสาร แข่งซ้ำโท ไอ้ลูกไก่ ที่ไร้คน วันนี้ ไม่พ้น มือกำ
เป็นไงน้อง บาสรับรางวัลอีกแล้ว
มาเลย
มาพบพระเอกบ้านโป่ง มือปราบ
ขอบคุณครับ
มันมา ท้าทับถึงโอ้เกลียดคิ้วไอ้นี่จังเลยโห เอ้ย
ไม่มีเพื่อนออกมันก็ไม่ยอมออก
นี่แนะนำนะ
ว่า
ไปร้านยา
ฮะ
บอกเขา
ครับ
ซื้อยาสอดแก้ตกขาว
เบล
เอาบ้าแล้ว
นี่น้องต๊อบ
ครับพี่
ลิเกคืนนี้พี่บอกให้เลย
ทำไมฮะ
ลิเกคืนนี้โคตรมันเลย
ทำไมฮะ
ไม่ใช่เล่นมาละโคตรมันเนี่ย
แล้วดูที่ผมเหลือคนเดียวอ่ะ
เออ
โอ้ยนี่ดีนะเนี่ยที่กูตัดสินใจใส่เสื้อเพชรเนี่ย เมื่อวานยังไม่หมดไง
โอ้
โอ้โห
หน้าหอมมันอีกเหรอ
โอ้ยไอ้หน้ามืดแต่งหน้ายังหอมลงอีกนะ
ครับ
แต่ง
พระเอกบ้านโบ มือปราบมันมา ท้าทับถึงที่
ว่ายังไง
เดี๋ยวเจ้า จะดับสิ้น ดี ฟังมารอ ขยี้ ขยำนึกมาเจอน้องบิ๊กพอ
โอ้มีผีมาคุ้มนะระวัง
รถเบนซ์
ใช่
ขอบคุณครับ
เปิดโอกาสให้รับรางวัลหารายได้ก่อน เอาไปเป็นทุนซื้อรถช่องก่อน
แล้วช่องดีต้องแล้วช่องของสามกอ
มาเจอ น้องบิ๊กพ่อ รถเบนซ์เดียวจะฟันให้ กระเด็นกระดอน
บังอาจ
เฮ้ย ลูกตุ๊กแก
โอ้
ต้องแถไว้ก่อน
เรียกพ่อกันเลย
ให้ลู กตุ๊กแก
ยังอีก
เลยต้องแพ้ฮะ
พ่อผมด้วย
ไอ้
รางวัลรับรางวัลด้วย
ทิพหายแล้วมาผิด นี่ตุ๊กกูตัวคนเดียวเหรอเนี่ย สวยแล้ว เอาในเรื่องสิ
อ๋อ
แกมากับข้า
โอเค
เราเป็นพวกเดียวกัน
เบล
โอเค
โอ้โห
ยิบหายย้ายสำมะโนครัวซะไงมึงอะ
เบลบอลด้วย
ครับผม
เดี๋ยวขอเวลา
พี่น้องเขากำลังวนกันอยู่3 คนเนี่ยนะ
โคตรผมทำมาหากินแป๊บนึง
กูรู้อย่างนี้กูเกิดเป็นลูกไอ้แกสักก็ดีแล้ว
เอางี้ไหมเรา3 คนมากองรวมกันตรงนี้ไหมล่ะ
ฮะ โอ้ยเป็นผ้าขี้ริ้วเลยกัน
ให้ลูกตุ๊กแก
เป็นการ
คงต้องแพ้ ไปก่อน
พ่อเลยเหรอ
เดี๋ยวจะกระเด็นและกระดอน หน้าความ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไงโอ้โหไอ้นี่ฮึกตั้งแต่เมื่อวานยังไม่หายแน่ ไอ้ชิบหายพี่น้องเริ่มทะเลาะกันแล้ว
ให้มันรู้ เขาแท็กมือกันแล้วอยู่ฝั่งนี้ให้มันรู้มั่ง
คนเยอะอัดซีดีด้วยไม่อยากจะด่าเลยเด็กเหี้ย
นี่เอา นับถือ
ครับ
เองสามารถทำพี่น้องแตกกันได้ พี่นับถือปล่อยแม่ตีให้ตาย
ใช่ วันนี้ น้องบิ๊กมาไล่ปี เดียวจะได้ ดูดี ดูดัง
ระวัง
อย่าไปยอม
ระวัง
สู้มันคู่ จัดการมันไป อย่าให้รอดไปไหนคนเดียว ระวังตัวให้ดีด้วย
พระยาค่ะฝ่าบาท มึงดูแลฝ่าบาทด้วย
ได้เลย
เฮ้ย
หายตายเลยเมื่อกี้แอบเกี้ยวเมียมึง แอบเกี้ยวเมียมึงเม
มึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวโห มันมีเมียหรอก
แม่ตามไป
ตามไปแล้วเฮ้ย
ฆ่าให้ตายเลย อ้าวเฮ้
ฝ่าบาทระวัง หาย
คุมตัวไว้
เฮ้ย
แพ้ไม่เสียใจ
นั่น
ยังไง ก็ได้หอมเมียมึงแน่
เป็นไงสะใจ
เบ๊
เฮ้ย
หอมเมียมึงเหรอ
สงสัยกูมองไม่เห็นเลยด้วย
มึงแก้แค้นเนี่ย
แก้แค้นยังไง
มึงต้องไปหอมแม่เขาแทน
มึงเล่นของสูงกันเลยเนี่ย
ก็เองแม่ก็นั่งอยู่นะ
ไอ้นี่จ้องแม่กูซะแล้วจะล่อแม่กูซะแล้ว
เอา
ก็แม่แกเป็นไม้ทำไมวะเนี่ย
มึงจะเป็นพ่อเลี้ยงกูไง
เอาต้องดูพ่อ
โอ้โห ดู
ก็เขาพูดเองอะ
เอาสิวะ ชายชาตินักรบอย่างข้าอนุรักษ์ ไม่ร้องขอชีวิต ขอตายเยี่ยงราชสีห์จะตัดหัวขั้วแห้ง จะเชือดเนื้อเถื่อนเฮ้ย หายมาแต่ใกล้เลย จะฆ่าก็เชิญเอาสิ ฆ่าเลยกูจะได้หมดตัวสักที
น่าใช่จ้องจะกลับอย่างเดียว
ทะลุเป้าแล้วนี่ ไอ้หนุ่มน้อยหน้าอ่อน
ขอบใจมาก
คนเราเนี่ย โบราณได้กล่าวเอาไว้ คนล้มแล้วอยู่ข้า มันอยู่ในคติของข้าอยู่ตลอดเวลา นี่เด้อหรือ แม่ทัพแห่งชัยปราการ ฝีมือ ไม่ผิดอะไรกับพวกทหารชั้นต่ำใต้แถว
มัทุรสวาจา ที่ได้ดูถูกข้าอนุรักษ์ ยามน้ำใจข้านะ ลูกผู้ชายข้าได้ยามไม่ได้ ตัดหัวข้าสะบัดเดี๋ยวนี้เสียเลยดีกว่า เอาสิ
ฆ่าท่านตายตอนนี้ก็ตายเปล่า ฉันจะเปรียบได้ เปรียบเสมือนลูกไก่ในกำมือของข้า จะบีบก็ตายจะควายก็รอด สิ่งที่ข้ามาวันนี้ ชีวิตท่านข้าไม่ต้องการ แต่สิ่งที่ต้องการ
ต้องการเมียคืนเหรอ
เป็นไง
เงียบเงียบ
แล้วกูจะพูดยังไง
พูดไม่ออกเลยไหมล่ะ
มึงเงียบไหมอย่างเงียบ
ที่เงียบเนี่ยยังไงไม่อยากได้คืนแล้วหรือไง
ไอเมียเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นเมียอยู่วันยังค่ำ
เออ
เราเชื่อในตัวของเราว่าเรามีของดีอยู่ตลอดเวลา
แม่
น้ำเพชรเนี่ยโชคดีมาก ที่มีสามีเชื่องมากเลย
ไอ้บัดซบ เราไม่ใช่หมา
เอาเหรอไม่ได้ใช้กับสามีเหรอ
ไม่ว่าเขา
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรไงเรื่องครอบครัวมึงกูไม่ยุ่ง
มึงมากับกูปะเนี่ย
กูมากับมึงไงแต่เรื่องผัวเมียกูไม่ยุ่งบิ๊ก
พูดมากเหรอ
ไม่เกี่ยวกับกู
ระวังคิ้วติดหลังตีนกูนะ
รถเบนซ์น่ารักมาก ฝากไว้เร่ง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 หน่อยอยากเห็นรถกระบะอีกสักคันหนึ่ง
จะไปเห็นรถกระบะได้ยังไงอ่ะ
ทำไม
ไม่มีแล้วคนเดียวพอ
พอแล้วเหรอ
มันไม่เคยเข้าบ้าน
โอ้ยชิบหาย ไม่เลือดออกแล้วฆ่ากู
ไอ้กูเองอะกูผิดเองอะ
อันนี้เคลียร์กันเอง
ฟังให้ดีนะ รถกระบะเราไม่ต้องการ
ไอ้พวกรถกระบะแก
ฟัง ชีวิตที่ต้องการณวันนี้ นั่นคือชีวิตของไอ้นรเศรษฐ์ ขนาดฝีมือของท่าน ยังพ่ายแพ้รากข้าของเราขนาดนี้ และไอ้นรเศรษฐ์ฝีมือจะขนาดไหน ฝากไปบอกนายของท่านด้วย ถ้าหากมันกลัวเร็วๆก็เอาพาน พร้อมธูปเทียน คานเข้ามา10 นิ้วกราบแทบบาทของข้าซะ
ไปแล้ว
ราชครู พ่อปู่ที่ไหนออกมาเนี่ย
ไปทางอีกแล้ว เนี่ย โอ๊ต
คนเราอะนะเวรกรรมจริงๆ
ไม่ต้องโอ้โห
พออยู่ข้างหลังแล้วมันดังดัง
แสดงว่าคนปรับแกล้งมึง
เดี๋ยวพี่อูด เลิกแล้วเจอกันหน่อย
เอาอีกแล้วไง
อย่าแกล้งคนแก่ครับเดี๋ยวเป็นลมตาย มีอะไรว่ามาเลยท่าน
เจ๊พูดว่าอะไรนะ
อย่าแกล้งคนแก่เดี๋ยวเป็นลมตาย
ไอ้บิ๊ก
แก่
พ่อมึงเหรอ
เขาว่าอะไรแม่เขาว่าพ่อเราอ่ะ
ฮะ
เขาว่าอะไรไม่บอกดิ
ไม่เป็นไรเพื่อนกัน
เพื่อนใคร
เพื่อนพ่อกูไง
อ่า
นี่ขอพูดเลย
เอาอีกแล้วไง
มึงใครวะ
ชื่ออะไรวะกูอะ
นรเศรษฐ์
นรเศรษฐ์ นรเศรษฐ์ จอมกษัตริย์
นี่หรือว่านรเศรษฐ์
ลิเก
เมื่อวานลิเกมันก็บอกงงกันทั้งวัน วันนี้พวกเรางงต่อแม่งอีกวัน
ไม่งงไม่งงเมื่อวานลิเกเล่นดีไอ้เบลเล่นดี
ใช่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 
โอ้โห
เมื่อวานข่าวลือไปถึงบ้านหมอ
ว่า
บอกว่าเล่นดีคนเดียว
ครับ โอ้ยขอบคุณ
อย่าทิ้งอาไปไหนนะลูกเพราะอาจำเรื่องไม่ได้
ไหนอยู่เล่า
นรเสน จอมกษัตริย์ ออกมาพงาด ฟังแม่ ด้วยเหตุไฉน อย่างไรกันแน่ มึงถึงต่อแย่เอ่ยยัง
นี่เหรอวะไอ้นรเศรษฐ์
ใช่เรานี่แหละนรเสน
เพิ่งปะหน้ามาวันนี้ มีอะไรดีวะ
ที่มึงยกทัพมา กูอยากจะรู้เหตุผลด้วยเหตุอันใด ที่กูพูดกูนึกก่อนอยู่ มึงช่วยพูดก่อน
มึงทำร้ายแม่กู
กำลังอัลไซเมอร์
มึงขืนใจแม่กู
แม่มึงเป็นใคร
ไอ้ชาติชั่ว
แม่มึงใคร
ยายควรไง
อ้าวโอ้ย
ยายควรอ่ะ
นี่มึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวจะใจรู้หรอก
ก็ถามว่าแม่เป็นใครมันก็บอกเขาไปสิ
มึงขืนใจแม่เป็นรักของกู มึงตามมาฆ่ากู
ถึงตาแย่ เหยียบย่ำไอเด็กปากดี ถูกผีมาดน ใครเรา มาป้น หัวปัน มึงคิดรังแก คนแก่เกินกัน เฮ้ยกูร้องก่อนอะไรวะ
ก่อนล
ฮะ
อ๋อ เป็นไง
ผมยืนวัน ใจช้ำ
ลำอีกแล้วลำอีกแล้ว
คืนนี้จะสอน ก่อนเจ้าถูกสับ กันเสียด้วยดาบ ขมำ
ปากคอว่ามาที่นี่นะ ถึงเปล่าขึ้นอายเลย ฟังนรเศรษฐ์มาเทไทยมึงทำเป็นไป แก้ตัว
ทำข้องทำข้องทำข้อง
มึงนี่ระยำทำชั่ว รู้ไหม ว่าตัว มึงต่ำโอ้โห
เอาอีกแล้วไง กูว่าไอ้เฮียจะกินอะไรมาบ้างเนี่ยฮึกเหลือเกิน ฮึกทั้งคืน
ต้องแยกแต่ แทง
อย่าไปยอม
มึงยังสั่ง ร้อยแผลเมียผัว มึงทำให้แม่ กูมองมัว โถมึง ไอ้บวง แรงน้ำไอ้หนุ่มก็แน่ ไอ้แก่ก็เหนียว
โอ้เน้นแก่ด้วย
มาผัดกันเคี้ยวคนละคำ
รู้ว่า เอา
ไม่ยอมกันเลยหรือไง ว่ายังไง
ปล่อยเขา ทัดลองกันไปเลย ผมขอเฉลย ถึงรัก จะกลับไปหา เพราะใจมันหัก คิดถึงน้องเห็นจริงนะ
เอาอีกแล้ว
ยิ้มนำ
เอา
ยังไม่เลิกอีก
คิดถึง น้องเห็นจริงนะ ยิ้มนำจะ
จะไปไหน
ไปเป็นผัว บอกน้องพี่ เพราะมันหมดหน้าที่ พี่ทำดูแลให้นะ
ไปแล้วโอ้ยโชคดีพวกคุณ มันไปแล้ว
ถ้าน้องมิตรกับมิตรชัยฆ่ากันตายใครจะเป็นพระเอกนอกจากขวัญใจ ใครจะดูให้รู้ไป
เล่นพลาดจังเลย
เข้าไปดูตาม้าตาเรือ
เฮ้ย เฮ้ย มือนึงอะ
ไปผมมึงเอาคืนไปเลย ไอ้กูเก็บให้เนี่ย
เอาสิ เมื่อยามนี้เราเสียท่าจะแล้วจะต้มยำทำแกงยังไงกับเราก็เชิญ แต่อย่าช้านะ เพราะไอ้นิรันดร์น่ะมันไว
ไวเนี่ย ไม่เท่าไหร่หรอกแต่เราเนี่ย ไหวกว่ามัน มันไปแค่แป๊บเดียว เดี๋ยวไปเราแป๊บเดียวพูดเดียวถึงเลย แต่คนอย่างท่านเนี่ยตายตอนนี้มันตายเปล่า เราจะให้ราชครูสิงหสุ จับไอ้นรเสน ไปหาพระบิดานรสิงห์ของเรา ให้พระบิดาของข้า ได้ลงทันกับมันไอ้
เจ้าลูกชายของนรสิงห์ คนโง่ย่อมไม่เหลือคนฉลาด
ดีมากราชครู ส่วนมึง
อะไร
ความแค้นกูยังมีอยู่ บุคคลที่ทำกับแม่กับพ่อกูเอาไว้
พะยะค่ะ
นั่นคืออิสราเอล เข้าสู่ชัยปราการ ตามหาอิสราเอลให้เจอ
รับเลยครับ
เจอเมื่อไหร่มันกับเราได้ตายกันไปข้างหนึ่ง
ยังไม่หมดตัวอีกเหรอ
ยามกูอยู่จะเลิก
พอแล้วนะมิกไปได้แล้วเนี่ย